สบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนําเดอร์มื้อนี้มาพอกันคือเก่าอีกแล้วกับทรงบา่าวพรสตูดิโอนะพี่น้องมืงม้อนี้บ่าวพรก็มาเป็นสะพานบุญให้พี่ซาคือเกา่านะพี่น้องพี่ซาเพิ่นอยู่ประเทศไทยุเพิ่น,เพ,นเพิ่นกาภากเงินมาให้ครอบครัวอ่าน้องมี3 0 0พันบาทนะพี่น้องเพิ่นบอกว่าให้ซื้อเนื้อมู2องกิโลหลังจากนั้นก็เรื่องเงินจากนั้นก็สิได้มอบให้ทาง ครอบครัวน้องมีเนาะซึ่งพี่ซาในเพิ่นกาซอยครอบครัวน้องมีเรื่อยๆนะพี่น้องบว่าสิเป็นการต่เติมเห็ดเฮือนรัวพาเฮือนล้วกะบวาสิเป็นของคงกินล้วกะส่งการเฮียนบ่อบวสิเป็นของขงกินกาซอยเรื่อยๆนะพี่น้องแต่มาฟีนี่กับพี่ซาเพิ่นกันยังสนับสนุนครอบครัว <Hollywood> น้องอยู <follows> ่นะพี <homemade Japanese> ่น้องซึ่งเมื่อนี่าพร้อก็ได้เดินทางมาฮอดแล้วนะพี่น้องเด้เทียงนาเพิ่นเนาะพี่น้องคดีซึ่งมาพร้อมมาทางหลัดถ้าตอนนั้นมาพร้อมไปทั้งผูก ตะกี้เขายังระทันเกี่ยวเข่าเดี๋ยวมันจะหลัดมาบไรทางเวิ้งนะพี่น้องก็เลยหลัดมานี่ใกล้สีฮอดแลยนะพี่น้องเพราะว่าเมื่อนี่เป็นมื้อวันอาทิตย์น้องก็น่าจะอยู่แหละแต่บู่้ว่าเพิ่นเกี่ยวเข่าแล้วหรือบ่น่าจะแล้วแล้วมั้งเนาะเนี่ยเห็นตะกองเครื่องนะพี่น้องเนาะเมื่อนี่กามากระเป๋าเอ็นนะพี่น้องเดียวโดยสบายดีเนาะมากระเป๋าเอ็นโดยมื่อนี่ก็ได้เดินทางมากระบอพรห์นะเนาะมากก็ข้างเลยฮะครอบครัวเป็น มาครั้งแรก,กนี่แหละครั้งแรกเนาะเมนยังไม่คมเคยเข้าม<อ>าจากเถื่อเอาแล้วนาะเพื่อเป็นการัใช้เ,เวลาบาเอนกับเบาพรสกัดที่ได้เดินทางเข้าไพูดอะไรผู้นาะโอ้บรรยากาศดีเลยเนาะดีแห้งงามเพิ่นเกี่ยวเขาแล้วแล้วลมบ่อ่านหรือเรื่อนี้เมนกองเข่าฝนบ่อนเ่ยเมนฝนยังบุษันปั่นยังไปไปกันเลยอ้าวล่ะพี่น้นองตอนนี้ก็มาฮอน อ่าเทียงนาของเพ่นแหละเนาะเอออดเลยนะพี่น้องอันนั้นน่าจะเป็นกองเข่าข่นบ่นอนนะกองเข่าบารยกองเพืองยังม่ทานได้ปั่นเนาะมาก็เห็นแม่น้องมีอยู่พอดีเลยสบายดีค้นไปทางไดเบิน้นแหละอันน้องแม่ก็ขึ้นมาเลยได้พอเบิ่งก็ขึ้นน้ำหลังอื้ เป็นเดืนอน้องมีนะขึ้นเดืมาขึ้น้าก็ขึ้นไปเตี่ยวเข้าก็ขึ้นโดยสบายดีคนเที่ยวขยมทะเลา่เนี่ยยังยังหาหนึ่งหายหน่สบายดีน้องมีสบายดีนั่งเาจะเบ้งวันน่ะมามาเป็นสะพานบุญในทีซาเนาะซื้อซีมูให้เจ้าซองโล เราขอบใจครับคุณนลนา้อาสินื้อมสัชั้นว่าขาอเราขอบคุณพี่ชายท่านมสมพันบาทแล้วก็แบ่งซื้อสินหมูสองโลเนาะกระเลือเงินอยู่ที่ล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นห้าสิบเอ็ดพันกีขอบคุณพี่ชาท่านส่อยเรือตลอด ทุกๆอย่างเลยเขาเพูนจนเั้วนี่เพื่อนอยากจะดีพิชานี่ชอขั้วพูนตลอดบ่พอะเมนแต่ลดลังกาต่าลยู่ช่วงสีส่วนสปีแต่วันเด็กก็พิชานเนาะหลังกินข้าวกินน้ำแล้วบ่อ๋งทานกินอะเร็ดกินนียังกินตอนเที่ยวโบนี่ยังวันเลยตลาดกซื้ออันก็ระดูกไงก็ดีเลย

อ่านั่นเป็นงานใหญ่2ปีนี้ได้เข้าจักซอกนงานท่าบ่ได้ก็4 50ยังต่ําถ้าปีได้ได้ถ้าบ่ได้ก็40ปลายแล้วแต่เข้างามเข้าบ่งามว่านะก็คุ้มกินบ่เฮากุ้มก็บ่คุ้มบ่ได้บางเทื่อลูกโรงเรียนบ่มีบเยะดําสอบ2สอบแต่จําเป็นหั่นนี้เอาประเทศถ้าว่าบ่เยาะบ่มีอย่างอื่นถ้าว่ากิน่เดียวกเบิดแต่เบิดคุปี เรื่องเบิด์ตโดยหาวไม่อยากขายลายแล้วแต่อึดเข่าเนี่ยคุยหาของมูแต่ว่าจําเป็นแต่ว่าจําเป็นนะบ่าจะขายเลยเข่าเก็บไว้กินยำอึดไรเนี่ยโอ้ยเียนตีแล้วแล้วมึงเนี่เป็นหมูวันถิดเนาะน้องผมเรียนเลยมึงไปโรงเรียนตายเลยไปโรงเรียนแต่มึงเมื่อผมบ้านหรือว่าอยู่อย่างหลัดหนิมือ พ yeah, yeah. yeah. ี่แล้วแมนอนอย่พี่เปนอะไรเงี่ยขับรถจะได้ไหนเดินไปแอวแอร์ครึ่งตุนใส่ผ้าเอาเงียคนเด้เนาะดอายคนเด่ยลูกนี่มินียิงบ่นี่ค่ะดินยิงแต่อันนี้เพื่อคอนันไปได้เพันยางขาไปเป๊น่อยหนึ่งเป็นแต่น้อยใช่ไหมมันโชว์แต่น้อยนี่ให้แบบเบี้ยวข้างหนึ่งแต่พอยางได้โดย ทางหนึ่งค่ะมันเบี้ยวหน่อยหนึ่งค่ะเล็กระดูกว่านี้ยังจากมือคิดว่าสิแล้วเกี่ยวเขาคิดว่ามืออื่นในมุดเด็กน่อยเนี่ยแต่ละมือไปโองเรียนหันเขาบม่ได้หยุดคือน้องเมว่าอ่ะพอใหญ่นะอาจารย์มั่ก็ให้หยุดมันไกลมันเซ็งมันชี้สอบอะไรยังมีเรื่อยเลเมืออื่นนี่ได้กว่าอะไรยังก็มีงานบุญผ่อนก็รักสาแล้วก็เฮียนรักสาบ่บุญบ่ แลนนน้วเพื่อนให้นังเอี้ยนะคือไปพ้อนแม่ตขอบคาณพ่อตอนเสาร์ว่ะอยู่ได้ดีหรือไม่เพืดด่นแล้วคอยเกี่ยวเขาก็เกี่ยวคนเดียวลูกไปโรงเรียนเนื้อๆพอมันไปเกี่ยวหน้าบ้านห้างกันเลว้วปันมันชื้นนี่เมื่อวานเพื่อนเล้ยวอะไรห้าก <ไป S 2> ัาานเล้วเรื่อนไ่นยังกับทันเหตุเรื่องอเนาะเรื่อนนัน่นย่างช่วงหนึห่งหั่อนเขาบอกเกี่ยวเข่าดอช่วงในโน่นนี่ บอกว่าพอมันเมื่อเห็ดในเห็ดสองสามมือเขาว่าถ้าเกี่ยวเขางานแล้วม่ชอยคอยแล้วก็เลยว่าเออคอยเกี่ยวทายพุ่นแล้องสามือเพื่อนค่ะเห็ดเองบอกรือว่าจ้างทำเห็ดเองเห็ดเองโดยว่าชี้จ้างเพราะว่าถ้าว่าใส่แปนเนี่ยอาชีพยากเนาะมันต้องมีผู้จับผู้ยังเพราะว่าถ้าเกิดเ้ามีเงินเน่จ้างคนจ้างซอยจับพนาไปว่าจ้างข้ามือและวเนบ่อเลยได้ชอยแล้วเห็ด คอยจ้างเขาวางชี่ถ้าว่าเห็ดบ่ได้ก็บอกมันเล่ากว่าางบ่นี่ว่าพอเห็ดได้อยู่พอะเห็ดได้แต่ว่าเป็น้างไอ้ลี้กัดมันจเป็นซางดอกแต่เพ่นเคยเห็ดเ่อนน่องพอนอยู่บ้านพุ่นก็เคยเห็ดเองแต่เห็ดเองมันก็ใช้เวลาแบบว่าเฮ้งเนาะแทนเนี้ยใหม่เนี่ยใหม่แบบว่ามันหนักหาเห็ดบ่ได้ก็เออบอกว่า ผู้หาผู้ชายเขาเป็นผู้หญิงเนี่ยทั่วเกี่ยวข่าวอยู่พุ่นคอยเกี่ยวอยู่พี่อยได้กระลูกบึงคนหน่อยลูกก็ไปห้องเฮียนชองคนกับชิยากเป็นแน่แต่อดนะว่าชิจ้างเขาจ้างเกี่ยวแต่ละมือมือละแสนแต่ละคนจงยังม้เกี่ยวก็ไปรับจ้างกันพอได้ลูกไปห้องเฮียนหนึ่งหอมือละแสนตัวแพงนี่เราบอกเขาเอมือละแสนเดี๋ยวนี่ฮะาหกสิบกระได้แล้วเขาก็ไป เอาหมื down, so ่นแสนคือแพงกเนาะเป็นเงินบาทคืแพงก็ได้เงินได้แสนก็เข้าเฮต์แต่เรื่องว่าเรื่องเฮือนนะเพิ่นเราว่าไปหาอาจารย์เนาะตอนนั้นปีขึ้นได้บ่วาวปีนี้ะเนาะเอาก็อยากขึ้นถ้าขึ้นได้ือเดปีนี้บ่โดยชันเลยเนาะชันอยู่บ่แปลว่าอาจารย์วอาว่าได้อยู่ช่วงเดือนหนึ่งเนาะเดือนเรงหนึ่งลาวเท่านี้แหละแต่อันนี้มันยากกัเดือนเออหนึ่งลาวนะที่ มันตกเป็นได้สิบสองอสกลุลละว่าอันนี้ห้างกับมณีวันเดือนดับเดือดอมบได้สิบเอ็ดน,นี่แต่ว่า,า,าทา่านได้เข่าพาจากดีซื้อมามื่อนั้นบ่โดยได้คุมาแล้วยังท่านเข่านั่งเลยท่านเข่าแต่ว่าถ้าอาจารย์ว่าขึ้นได้นี่เข่าท่านบ่ท่านก็ให้ได้ขึ้นภายในเดือนหนึ่งแล้วเราขึ้นไปอยู่เลยก่อน็ได้โดยใส่แต่ทางเทิงก่อนก็นได้ เล้าเข่าทั้งเทิงไม้ก็ทั้งหัวนอนเนาะทางหนึ่งก็เขาขึ้นแบบนี้เอามือขึ้นแล้วเ้าจังมืออยู่แล้วเ้าซอยจับซอยยางรูอ่าถ้ามีเงินบอกให้ซอยจ้าจ้างขามือเลยใส่ใ้ผู้ชายซอยจับซอยยังนะเ้าก็ซอยน้าแต่ขึ้นถ้าว่าอาจารย์มาขึ้นได้แล้วขึ้นขึ้นได้ขึ้นโดยเพราะว่าขึ้นมิชามือเ้ายากไปใช้ก็ได้เอื่อล้วก็ขึ้นแล้วค่อยเฮ็ดไปมันยากลยใเฮ็ดได้จ้ะ ยันชั้นแรกก็คิดว่าชั้นอาจารย์ว่าได้กะมาแล้วก็ขึ้นขึ้นมืองาามแะไรเอาก็อยากขึ้นนั่นแหละเนาะแต่หะแล้วเอาเข่าก่อนเข่าในงูเป็นแล้วเป็นเลยไปช่วยกันเล้วนี่แล้วเป็นเลยเนาะยังแต่เจ้าโดยแล้วเป็นเลยยังแต่เจ้านั่นนี่เข่าจ้างอันนี้ก็น่าจะาบอลหรือนาฝนอันนี้บ่แม่นี่เจ้านึงเด้เถียงตระการนี่เลยเลยหลังมาเล็กอ่ะเดีวตูบหลังนี่เป็นของพาย ของเอื้อยอันนี้ค่ะของป้าเอื้อยค่อยปันกันเห็ดนะพุรอันนี้ปะนปันเห็ดชื่อแต่ว่าหน้าอันนี้มันยังไม่ได้ปันขักเลยน้องพ่อแม่ยังไมนั่นแต่ปันเห็ดเอื้อยกับน้องพ่อปันเห็ดเป็นนามุ่นแหวนตัวนี้ค่ะแั้วกันเห็ดนั่นนะหนูมีมุ้ยหัวนั่งบ่ นั่งไม่ได้อ่ะนั่งนีเตียงไงจีเลยอยู่เลยมาอะไดรก็อยู่แต่เทียงเลยนี่นั่งนี่ได้ไม่เตียงบอกผึ่นไม่ได้พอพิ่นบริเวณหาเว้นผู้หญิงไงเึ็ดบ่เป็นแต่ผู้ชายนะโบราณก็มีเตียงใหม่ๆเนาะแล้วเงินเดือนน้องเม้นี่ไปเข้าโรงเรียนน่ะเดือนเท่ายผึ่นเสียค่ารถค่ารถโอ้ค่ารถนี่ถ้าอยู่บ้านน้อยเนี่ยเพิ่นเราผู้เลยแสนหา้าเมื่ออยู่บ้านนั่งฮงแล้วพู้ละสองแสนแต่ชิ้นนัก ตอนนี้คือลูกเฮียนเลยเกี่ยวขา้าเขาแล้วหรอเมื่อผลบ่เนี่ยเมื่อเมือม่อแหละแล้วค้นข้าคนน้ำไปว่ะมาเมียนตะลางก่อนแหละเมื่อแหละเตรียมขึ้นเพื่อนตาจานวัดได้แล้วไม่แล้วก็ขึ้นเอาเม,มื่อเมื่อว่าแล้าาวคอยเห็ดไปนน้ำแบบเอาอยู่หันได้บบบนี้คือเค<ด><า>ยว่า,<ห>าเดี่แวก็แสนห้าแล้วโดยคอยู่ก็กินกันตั้งทุกเดือนละพันถูกจังเออขากินกับไปแต่ละเมื่อในพุทะศิษย์พัน นี่แม่หายมีบ่มีก็เฮาหาแต่ที่จริงเรื่องเฮียนเนี่ยนักได้เงินคำก็เฮามีก็เพราะได้ให้ลูกเนี่ยค่ารถบ่อสินเดือนคู่เก็บคือเนี่มมันเราเก็บนี่จีซิปเนี่ยมาอื่นเนี่ยเก็บขายยังขายปัจจัยปะใหญ่มาเริ่มเก็บแพงขึ้นน้องพอนี้จบปีนี่เนาะรู้ว่าสับโมเสียโมเสียโมเสียน้องพวัน้องพอนี้ปีทุดท้ายเด้จบโมสียจบมสียแล้วแต่คน าบ่มีเงินกะที่ออก็อ้อเขาว่าสมมยสี่ถ้าไม่สิปัดจะไหนบัดอาจารย์ครูว่าเก็บค่าเบิดเดือนค่าหันค่านี่ค่าน้มค่านายค่าหันนี่ก็ตั้งห้าเขาก็เอาก็หานด้่จ้ะอยู่แต่ละมือนี่ก็เอาก็พาะได้ให้ลูกเพียนแต่ดีว่าพิชาเพื่อนกะซอยเนาะตลอดกะเพิ่มเติมกันนานๆโดยลำพังคอยคนเดียวก็คือเขาว่ามียังกะได้ให้ลูกเพียนเงินคำกระเพาะได้มีคือมมเป็นก่อน แต่ก็ดีคือกันเนะี่ยเขามีความผู้แม่คิดว่าแม่กับเท่ามุ่งจะเท่าไปเป็นนาให้ยังให้ลูกมีความผู้เลยลายหัวเาะสมัยนี้เนาะเคยไปไทย่เมอก่อนเคยเคยเป็นคนใช่เราวเคยทำงานกันหลายปีอยอะเนาะเจ็ดแปดปีเป็บอเคยอยู่แถ <c oughs> วกร <c oughs> ุงเทพกับเคยอยู่แถวดินแดงกับแถวอันลรงบ้านราชวิถีอยู่เวด โดย,ยบร่วา,าละวิธีเท่าแกเป็นทหารเป็นอย่างนะแถว้นัิผมเป็นหมอเป็นอย่างก็เคยอ,อยู่แพทแถวนั้นถนนลาดวิธีละลโรงพยาบาลพระมงกุฎอยู่แถวนั้นแหละแต่กสร้างกรุงเทพอะไรเคยอยู่เอาน้องแต่กี่เงินบ้านแน่เอาเด็กน้อยรายปีจนข้าวใหญ่อะไรเอาละบัดน,นี้ทออั้งบพชอยคอทูกรับอนเด้อ เด้ออ่าแตคือมันอีก็มาเป็นสะพานบุญให้พีซาเนาะพีซาขร่อยเรื่อยๆเนาะโด้อระพานขอบคุณพันแน่เนาะใครับพันแน่อ่าขอบขอบคุณนะพีซาขอให้มีอายุ่หมัดเพลินที่เกิดขึ้นได้ก็ใครอยากมีพัฒนาชีวิตก็ให้ชมแล้วก็บรรมณ์หมดพัฒนาได้เพันก็ซ่อยเรื่อยเนาะขอขอบคุณเนาะพีซาและบ่าวพรทุกท่านเนาะทุกทุกคนที่มี อันทิ้งดีๆมีชีนโมเนาะพิซซาเพิ่นก็ชอบจันทร์ขาขอบใจพัฒนาสิ่งใดก็ขอชมความปรารถนาขอมีสุขภาพแข็งแรงมี่อยอยู่เืนโรคภัยไข้เจ็บก็อย่ามาไกลอย่ามาเบียดเบียนคอยพบด้วยความเจริญรุ่งเฮืองสาธุขอบคุครับเอาละครับพอดีเด้อหนาวเมือไหรยังมาใหม่นาะสบายดีสดี